เพจดัง ยูทูบเบอร์หลายช่อง หรือแม้แต่นักข่าวก็ยังตกใจ ว่าลุงพลป้าแต๋นเก็บเสื้อผ้าไปไหน หนีคดีหรอ หรือเขาไปทำอะไรกัน เก็บเสื้อผ้าแบบนี้น่าจะไปสัก 2-3 วันนะคะ กลับมาใหม่วันทำงานวันจันทร์ค่ะ มีปัญหาหลายๆอย่างที่จะต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์ด่วน เคลียร์ด่วนป้าจ๋า FC ก็วุ่นวายวุ่นวาย แก้ต่างกัน มือพลันละวันกันหมดแล้วค่ะ กลับมาอยู่บ้านอยู่ช่อง ถ้าไม่มีใครต้อนรับเราก็นะคะ อยู่แบบเงียบๆ อยู่แบบธรรมดาธรรมดา ชาวบ้านกกอกดังเดิม มาฟังข่าวคดีน้องชมพู่ ว่าจะออกหัวออกก้อย ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะพี่น้องค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เกาะติดคดีดังน้องชมพู่บ้านกกอกนะคะ ข่าวล่าสุดลุงพลป้าแต๋นเก็บเสื้อผ้า เย็นวันศุกร์เพื่อที่จะเดินทางไกล พร้อมกับยูทูบเบอร์ข้างกาย ยูทูบเบอร์คนสนิทนะคะ ไปไกลค่ะ หนีคดีหรอ ทำไมไม่อยู่บ้าน หรือจะแอบคดี หรืออะไรต่างๆ นานานะคะ ทุกคนสงสัยเพราะว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าจะไปไหน แล้วยูทูบเบอร์ก็ไม่ได้บอกใครนะคะ สำหรับคนที่ติดตามยูทูบเบอร์ข้างกายก็จะทราบดี เป็นระยะระยะว่าขับรถถึงไหนกันแล้ว พักที่ไหนกันแล้วนะคะ เฉลยค่ะ เฉลย ไม่ได้หนีคดีค่ะ ไปงานแต่งงานยูทูบเบอร์ที่จังหวัดลำพูน อ้าว เคลียร์กันหน่อย อ้าว เคลียร์กันหน่อยจ้า จังหวัดลำพูน ก็มีกระแสข่าวดัง จากสวท.ลำพูน ได้เอาภาพ ไปโพสต์ไปออกข่าวให้ประชาชนได้ทราบ ประชาชนที่เขา ลืมหูลืมตา ที่เขามีสติ ที่ดูข่าวแยกแยะวิเคราะห์ข่าวออกว่าลุงพลป้าแตน เป็นแบบไหนอย่างไรเขา ก็ ร้อน ดังเหม็นแรงไม่ต้อนรับขับสู้ ทางเหนือเขาบอกว่าเขาลืมตาเขาฉลาดพอไม่ต้องไปโกหกเขา ไม่ต้องไปแถแถถูถูไถไถ ข้างข้างคูคู ทางเหนือนะคะ อ้าวผ่านพ้นไปจังหวัดลำพูนจะไปต่อจังหวัดเชียงใหม่ทางจังหวัดประชาชนจากจังหวัดเชียงใหม่ โซเชียลก็บอกว่าไม่ต้อนรับอย่ามาที่นี่นะโอ้โห ทำไมมีแต่คนรักรักรักมีแต่คนเอ็นดู FC FC ทำไมมีแต่คนรักไม่น่าแปลกนะคะไม่น่าแปลก ทัวร์ก็ไปลง ที่งานแต่งของ ยูทูบเบอร์กับเจ้าสาว ไม่ได้ดังนะคะยูทูบเบอร์กับเจ้าสาวแม้จะหล่อแม้จะสวยก็ไม่ได้ดังค่ะ เพราะว่าทัวร์ลงคอมเมนต์เต็มไปหมดค่ะ ไม่มีใครให้คำอวยพรซะมากมาย แต่กลับ ให้คำติดลบ สำหรับ คนหล่อคนสวยลุงพลป้าแตนแถมยังขึ้นไปร้องเพลงอีกโอ้โห เพลงนี้ ช่างเป็นเพลงที่เรียกน้ำตาให้กับคนในงานจังเลยคนในงานก็เห็นไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ไปติดตาม ได้นะคะในช่องของ YouTube คนสนิทลุงพลป้าแตนได้เลยนะคะ ส่วนเงินโอนใครที่ยังไม่ได้โอน ไปที่บัญชีทานบารมีช่วยคนดีพ้นทุกข์ก็ไปโอนใช่นะคะ 2-3 วันมานี้เงินน่าจะเป็นล้านล้านหัวล้านไปหมดแล้วจ้า จะเยอะมากมายขนาดไหนลองคิดดูค่ะ โอนจากเมืองนอก โอนจากเมืองไทย โอนจากทั่วโลก โอ้โห สุดยอดจริงๆ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ได้เปิด ทนายก็มาช่วยกันวิเคราะห์ ทนายก็มาช่วยกันหลายหลายคนนะคะ ขอให้พ้นคดีเถอะป้าแต๋น แล้วก็อยู่เงียบๆ ถ้าป้าแต๋นไม่ได้ให้บัญชี FC ไป หรือไม่ได้ให้บัญชีคนอื่นไป หมายถึงเลขที่บัญชี ก็ไม่มีใครรู้ใครทราบหรอกนะคะ เขาไม่ได้เป็นหมอดูที่จะมานั่งดูเลขที่บัญชีเลขที่ธนาคารนะคะ ตอบอะไรทำอะไรก็อย่าหาว่าโซเชียลหรือประชาชนหรือคนดูคนฟัง เขาจะไม่มีสมองคิดนะคะ ลุงพลป้าแต๋น ยังมีอีกเยอะค่ะ ถ้าสมมติว่ายังไม่เงียบยังทำต่อ ยังรื่นเริงอยู่แบบนี้ยังอีกเยอะค่ะ ที่คุณจะได้รับ เพราะ FC ของคุณที่รักและสงสารช่วยเหลือนั่นแหละค่ะ จะทำความเดือดร้อนนะคะ ตอนนี้ก็เดือดร้อนมากพอแล้ว ยูทูบเบอร์ก็อยู่ไม่เป็นสุข FC ก็อยู่ไม่เป็นสุข เที่ยวว่าเที่ยวด่าเที่ยวทัวร์ลงกันเอง หลายๆคนนะคะ อยู่ให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดนะคะ กรรมใดใครก่อ รับไปเถอะค่ะ รับไปนะคะ พวกเราคนดูข่าวที่มีสติก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ได้ติดตามหาผู้ร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ได้ในเร็ววันนะคะ 12 13 14 15 ทนายรัชพลว่าไม่มีหมายจับ แต่วันที่ 16 คือวันอังคารเป็นต้นไป ยังไม่ทราบกันนะคะ ทนายทั่วบ้านเมืองไทยช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันวิจารณ์ในคดีนี้ ต่างคนต่างคิดนะคะ เก่งขนาดไหนก็ช่วยกันหน่อยสิคะ ช่วยกันหน่อยให้จับผู้ร้ายให้ได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย แล้วก็ขอบอกให้ทุกๆคนนะคะ พี่น้องขา ภาวนาค่ะ ขอให้น้องชมพู่ได้จับตัวผู้ร้ายเอง ถ้าไม่มีใครจับให้ก็นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ป้าศรีเล่าข่าวจากมาดามเมียฝรั่งแชร์ข่าว แชร์ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องจริงนะคะ ขอบคุณและสวัสดี ติดตามชมคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ